เออเราก็จะไปทำงานกันนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะแดดออกหรือฝนตก แต่เขาเจ้าบอกว่าตอนนี้หน้าฝนแล้ว ไปกันเลย let's go โอ้ย สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้บังนอนหาวก็จริงเหรอว่านอนหาว <laughs> นี่ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยช่องวินไทยแลนด์ เออ เปลี่ยนชื่อช่องเป็นวินไทยแลนด์เดี๋ยววะจึงเป็นเอกลักษณ์เจ้าของไหม ซุปเปอร์ซุปเปอร์เนี่ยมันคือจังคนอื่นพวนไหม ซุปเปอร์วินก็เออก็เท่ด้วยล่ะซุปเปอร์วินก็เลย เอ็กซ์ วัน เหรอ Spider เอ็กซ์ วัน โอ้วอวอคือเขาปวดวะหัว Let's go สองขีดแล้ว ไปได้ แต่ไม่ต้องจวนมาก จวดพอดีพอดี เอ้า ไปหัวใส่หรอวะ ถนน นี่เด้อโอ้ยวอร์มยางไปเลยครับผมอ่าเนื่องความปรารถนาดีจากกรมกระทรวงการทาง กรุณาลดใช้ความเร็ว เออ เออ แม่งก่อนหินไม่ตะก่อนในไอ้เหี้ยเราก็ค่อยๆตอดไปนะครับ โอ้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 หาขวางเลยโอ้แมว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 ก่อนนี่มันสไลด์ได้ขนาดก่อนนี่เหยียบก่อนนี่โอ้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 ยก้อนใหญ่ทะเนาะ โอ้ยางรถหน่อยๆสักไปสักหนึ่งไปเลย เฮ้ยดำ ดำปีหมีควาย มันคือหมานะครับมันไม่ใช่หมี Let's go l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 et's go ทางดีแล้วจวดจังน้อยเพิ่มความเร็วขึ้นมาอีก ตอนนี้คิวที่สี่สิบ เอ้า ไปเลย เอ้า <laughs> โอ้โห โอ้แค่เปิดคันเร่งโลกก็เปลี่ยนแล้วครับ อาร์ สามมันก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย อาร์ สามเนี่ย จะว่าไปแล้ว โอ้ย น้ำมันเหลือสามขีดแล้วโอ้ยมันกูโลกเร็วหัวกูกูบริขี่เร็วว่ะ ร้อยยี่นึง ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่ขอไปก่อนนะครับพี่ ไปรถบักหามเห็นว่า ดูอยู่ว่ารถตัวแรงอ่ะตัวเฝ้าไปซะ เอ้า แม่งว่าตกบังหันละหำโอ้เจ็บหำเลย มันแท้มันมันเท่เหรอตัวนี้ เริ่มแล้วนี่ดิหอเจ้ากอเป็นคอนกรีต ไอ้ข่อยขอไปก่อนซะไอ้ขอบคุณครับ โอ้ยบ่แม่นแล้ว <laughs> แล้วเจ๊ฟังเดียวห่างเลย โตนบุ่มหนึ่ง โอ้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ทางที่ดีๆแล้วนะครับผม ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆบอกกันค่อยๆบอกกัน มักคลิปแบบใดสูมักคลิปแบบตัดหรือว่าแบบเรียวๆแบบยาวๆไปได้สิบ่โอเคบ่ แล้วจัดให้ได้ ได้ตามคำขอเลยเลยนี่ถนนมึงนี่เสร็จแล้ว เอ้าไป let's go อย่านะมึงอย่านะหมา โอ้ยไอ้เราไปใส่ว่าเราเศร้าขายปิ้งไก่เราด้วยเหรอวะ เราก็จะมาโยนโค้งกันนะผม แบบนี้ขอโค้งหลายๆได้บ่ <laughs> ก็ต้องขอทางตรงขอทางโค้งมาข้างโค้งมากกว่า ผู้ใดมาผู้ใดมากำลังตามไปเด้อครับใจเย็นๆเด้อครับเด้ออย่าฝ่าไปก่อนกันเด้อเฮ้ยมึงยามึงยาบักแดงไอ้แดงเป็นนักสู้ป่ะมึง เดี๋ยวกูต้มมึงเลย ไปเหตุงานบ่บักใน พระเจ้าจะทำอะไรเนาะ บ่ยาแล้วขาวหนุนเลยเบิ่งหลังรถหลังเนาะ บ้านเรือนไทย อ้าว let's go let's go ออกเอาสังขารเจ้าของพร้อมกับเราขาวเน็บใส่ขี้แห่ไปเอิ้นลงเอ้ยบ่มีเงินใส่ซองให้ดอกเด้อ มีแต่ใจ ที่พังพังคือบ่เป็นหยังหลายดอกเด้อคิดว่าเจ้าบ่เคยเจอคนสัวจังอาย ร้องได้ช่วยกันนะครับผม ซิงเกิลใหม่จากมิกอภิสิทธิ์เพราะจนเลยต้องเจ็บครับเชิญ ได้ยินก็เจ้าเว้าพื้นคนซาว่าเจ้าสิเอาผัว ผู้เฒ่าเพิ่นบอกให้ไปล้มงัวซอยงาน จะน่าสองว่าเป็นเสืออายแต่ผู้มีเกียรติไปห่วมงาน ใจมันสั่นขามันลอยเบิดแห้ง ได้ยินเสียงจากหอกระจายข่าวเป็นเสียงของผู้ใหญ่บ้าน ประกาศสิไหมให้ลงไปซอยงาน ยินดองลูกสาวเพิ่น ช่วยกัน หอบเอาสังขารเจ้าของพร้อมกับเหล้าขาวเหน็บใส่ขี้แห่ เบียนน้อง ไอ้บ่มีเงินใส่ซองในดอกเด้อ มีแต่ใจ ที่พังพังที่บ่เป็น หลายดอกเด้อที่สัวเจ้าบ่เคยเจอคนสัวจังอาย ไอ้มีอยู่เศร้าบาทขาโตเด้อ พ่อแม่เจ้าขี้คุยอ้อมบ้านข้าดองเจ้า บักหลายแสนฟังสันทอแขนหอบมาขอเจ้าเป็น ลูก โคตรบุญไหวเลยแมง กินดองลูกสาวเพิ่น โอ้โหสังขารเจ้าของพร้อมกับเราเขาเน็บใส่เคียไปเอิ้นดองให้บ่มีเงินใส่ซองให้ดอกเด้อ มีแต่ใจ ที่พังพังที่บ่เป็นหยังหลายดอกเด้อ คิดว่าเจ้าบ่เคยเจอคนสัวจังอาย คิดว่าเจ้าบ่เคยเจอ คนทุกข์ จังอาย อ๋อจบไปนะครับผมสำหรับซิงเกิลใหม่จาก มิกอภิสิทธิ์นะครับผมเพราะจนเลยต้องเจ็บครับผม